อ้าว
เอ้า
ชน
ช
กลางวันแสกๆมาแหลกเหล้ากัน
น
โอ้ยเจริญแน่ประเทศไทย
โอ้ยจริงๆแล้วเราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานเราควรทำอะไรหนุกๆอย่างไอ้บักเก็ตกันสักทีว่าเปล่า
ไอ้บักเกดีกว่าไหม
ทำไงกันดีล่ะตัวเอง
ทำอะไรไม่ว่าแต่ตุ๊กแกรักแป้งมาก
จริงๆพวกเราก็เป็นเพื่อนกันมา10 กว่าปีแล้วนะเมื่อไหร่จะเลิกคบกันสักทีวะ
ไอ้เปรตหมวบหมวบหมวบตุ๊กแกหมวบแป้งมาก
เฮ้ยมึงสองคนหยุดได้หรือเปล่า กูเห็นแล้วกูจะอ้วกมีมารยาทหน่อยดีวะ
มารยาทพ่อมึงข้าวกระเด็นเต็มโต๊ะเฮ้ยกูรู้แล้วเว้ยถ้าอย่างนั้นเรามานัดกันเล่นสงกรานต์ปีนี้ดีไหมล่ะปอฮะ
เฮ้ยเยี่ยมไปเลยพรุ่งนี้ก็สงกรานต์แล้วเพราะฉะนั้นไปรวมตัวกันที่ข้าวสาร
ไปเกี่ยวข้าวกัน
เกี่ยวพ่อถนนข้าวสารไม่มีนะ StudioFun ภูมิใจเสนอ คุณหนูวายร้ายกับคุณชายจอมกะล่อนให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร แหม นานๆเพื่อนๆมารวมตัวกันสักทีเนี่ยคึกคักกันมากเลยปอว่าเปล่าคึกคักจริงๆเลยนะเนี่ย
คึกคัก
ใช
มากๆ
่
เบี้ยวกันหมดเลยเหลือกันอยู่สองคนเนี่ยแล้วยังชวนฉันมาอีกเหรอวะ
สองคนหนุกกว่าเชื่อดิ
แล้วเนี่ยนะข้าวสารของแก
และหน้าบ้านและข้าวสารก็เปียกเหมือนกันแล้วนะจะเสียตังค์นั่งรถไปข้าวสารทำไม
ไหนว่าเปียกฉันยืนตั้งนานไม่เห็นมีใครมาสาดฉันเลยเนี่ย
เอาเลยเอาสาด
สาดเข้าไป
สาดเข้าไปเกณฑ์คนในบ้านมาสาดให้แล้วหนุกไหมแค่นี้ไม่พอนี่แป้งมากอ่ะใส่แป้งมากๆเลยหนุกไหมแป้งมาก
ไอ้อาร์ตเอาแป้งมากๆออกจากหน้าฉันเดี๋ยวนี้
พวกเราเอาแป้งออกจากหน้าเธอหน่อยนี่ไม่ต้องยั้งเลยเอาแป้งออกไม่ต้องยั้งสะใจ หนุกไว้ทำคนไม่มีทางสู้ไม่เคยคิดเลยครับว่าเป็นเพื่อนกันมา10 ปีหลังสงกรานต์ครั้งนั้นมันทำให้ผมกับปอสนิทกันมากขึ้นความรู้สึกของเราสองคนเริ่มเปลี่ยนไปไม่ว่าจะห่างกันแค่ไหนก็จะรู้สึกว่าคิดถึงกันจนในที่สุดจากความเป็นเพื่อนมันก็ได้พัฒนาจนเราสองคนกลายเป็นแฟนกันแล้วล่ะครับ ขำไม่มีเหตุผล แต่ในขณะที่ทุกอย่างกำลังเป็นไปได้ด้วยดี ผมเองครับผมกลับสร้างเรื่องขึ้นมาซะอย่างนั้นไม่น่าเชื่อเลยผู้ชายไทยคนนี้
เป็นไงบ้างตัวเองตอนนี้อยู่ไหนแล้วอะแหมไม่โทรมาเลยนะ
จะโทรได้ยังไงเราไม่ว่างเลยตอนนี้เขาสวดมนต์อยู่กำลังจะนอนแล้วด้วยเนี่ยตอนนี้นั่งอยู่หน้าหิ้งพระกำลังซึ้งในรสพระธรรมอยู่เลยล่ะซึ้งในรสพระธรรมมากๆเลยซึ้งมากเลยกูซึ้งกับน้องใบเตย
แม้สวดมนต์ก่อนนอนทุกวันเลยนะ
ใช่จ้า
งั้นรีบนอนพรุ่งนี้จะได้เจอกัน
พรุ่งนี้ชวนเพื่อนตั้งกองผ้าป่าอยู่ด้วยจ้าทำบุญตลอดเลยเราชอบทำบุญแล้วตัวเองอยู่ไหนอะตอนนี้
ก็สวดมนต์อยู่ห้องนอนมึงไง
บ้านกูเป็นวัดไปแล้ว ฝากจองผ้าป่าสักกองด้วยนะ อาจจะเพราะความกระล่อนของผมทำให้วันนั้นผมกับปอมีปัญหากันนิดหน่อย แต่โชคดีครับที่ปอเป็นคนใจเย็นผมก็เลยโดนตำหนิเล็กน้อย เธอตำหนิด้วยสากกระเบือตำเต็มหน้าเลยครับตำเล็กน้อย โทษตัวเองเชื่อเขาสิเขาสัญญาว่าจะทอดผ้าป่ากับน้องใบเตยแค่ครั้งเดียวไม่ทำอีกแล้วถ้าเจอทอดผ้าป่าอีกเมื่อไหร่ให้เหยียบเลยไม่ทอดแล้วไม่ทอดอีนี่ก็ปูตายอยู่นะจักรจี้ ใจเย็นหน่อยดิอย่าเอาเรื่องเก่ามาคิดมันไม่ดี สัญญาต้องเป็นสัญญาจำไว้นะเป็นแฟนกันต้องมั่นใจกันนะ ว่าแต่ว่าตัวเองตอนนี้อยู่ที่ไหนเลยจ๊ะฮะ
ทอดกฐินอยู่หน้ามึง
หน้าข้างหน้า อีนี่ก็ไม่ใช่ แล้วอีไหนล่ะ อยู่ไหนข้างหน้ากรูโอ้ ทู มีหมาหอนให้กูด้วย กูจะขุดหลุมหนีทันไหมเนี่ยโอ้ น้องช่วยเรียกไทยประกันมาเคลมชีวิตพี่ด้วยโอ้น้ำจิ้มหลายโชค ไม่เคยคิดเลยครับว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นมันจะกลายเป็นเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่ทำให้ปอเนี่ยหยุดความสัมพันธ์ทุกอย่างกับผม โทรไปก็ไม่รับ ผมยอมรับว่ามันทำให้ผมเนี่ยทุกข์ใจมาก และที่สำคัญมันก็ทำให้ผมได้รู้ว่าผมรักผู้หญิงคนนี้มากแค่ไหนวันนี้ผมต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วล่ะครับ จัดกองผ้าป่าสักกองดีไหมเฮ้ยไม่ใช่ครับต้องทำดีแล้วล่ะครับไม่ทำเล่นแล้วใช่ ว่าจะ ไปทอดวัดไหนดีเฮ้ยไม่ใช่ครับโอ้โหหยอดมุกตลอดเลยจริงจังหน่อยดิ แต่เองไม่รับสายเขาเลยนะเขาเลยบุกถึงบ้านเลย
จะมาทำไม
ว่างๆไม่รู้จะไปไหนเอ้ยไม่ใช่ตั้งใจมาขอโทษ ยกโทษให้เขานะเขาจะไม่ไปทอดผ้าป่าเรี่ยราดที่ไหนอีกแล้ว นะ
กลับไปซะ
อุ้ย
เขาไม่อยากเห็นหน้าตัวเองอีก
โทษตัวเองเขาสัญญาจริงๆนะว่าเขาจะปรับปรุงตัวจะไม่ทำอีกแล้วตัวเองเชื่อเขานะ จริงๆ
พูดไม่รู้เรื่องเหรอ พูดไม่รู้เรื่องใช่ไหม ได้ ได้
อุ้ยมาแล้ว อ้าว
นี่ เห็นใช่ปะ
เห็นรูปถ่ายของเรา
ดูไว้นะ
ดูอยู่
ว่าทุกอย่างมันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว
จะไปอัดขยายเพิ่มใช่ไหม เว้ย
นี่
โอ้ยฉีกเลยเหรอทำไมตัวเองทำแบบนี้ นี่ฉีกก็ขาดนี่ตัวเองทำไมทำอย่างเงี้ยนะมันรูปของเรานะทำไมทำแบบนั้นเนอะเดี๋ยว
ดูไว้นะ ว่าทุกอย่างมันจบแล้ว
โอ้โห เกาหลี เกาหลีมากเลย โอ้ซีรีส์เกาหลี เดี๋ยวก่อนตัวเอง นี่เลยนี่เก็บทุกชิ้นเลย เขาไม่เชื่อหรอกนะว่าทุกอย่างมันจะจบ ถ้าเราไม่อยากให้จบมันก็ต้องไม่จบ นี่ดูเห็นไหมว่าทุกอย่างมันจะกลับมาเหมือนเดิมได้นี่เขาปะสนิทเลยก่อนมาเขาเอาสกอตเทปมาด้วยขอแค่ให้โอกาสเขาทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิมได้นะ
มันจะไม่มีโอกาสอีกต่อไปแล้ว โอกาสมันหมดไปนานแล้วกลับไปได้แล้วฉันรำคาญ
มันคำสั่งประหารชีวิต ในเมื่อตัวเองไม่ให้โอกาสเขาในเมื่อชีวิตนี้เขาจะไม่มีตัวเองอีกต่อไปงั้นเขาจะไม่อยู่ต่อไปอีกแล้วอยู่ไปก็ไม่มีความหมายกินเป็ดแม่งเลยกินเป็ดให้ตายไปเลยไม่อยู่แล้วเว้ยกินเป็ดเลยนี่
เฮ้ยนี่จะทำอะไรอ่ะอย่านะ
อย่าห้ามนะเขาจะกินเป็ดนะ
นี่อย่า คิดอะไรของเธอเนี่ยทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ
อย่าห้ามเขาเขาอยากตายจะตายด้วยวิธีที่โหดร้ายที่สุดด้วยการกินเป็ดเขาจะกินเป็ดให้ตาย
ไม่ หยุดนะ อย่า บอกให้หยุดยังไงเล่าหยุดได้แล้ว
ไม่หยุด
พอได้แล้ว
ไม่พอ
ยกโทษให้แล้ว
ไม่เดี๋ยว
โอเคยกโทษให้
อะไรนะ ยกโทษให้แล้วเหรอแค่จะกินเป็ดเนี่ยนะโอ้โห เป็ดช่วยหัวใจไว้ ตัวเองยกโทษให้เขาแล้วเหรอเนี่ยโอ้โหเพราะเป็ดแท้ๆ
จำไว้นะอย่าทำอะไรเป็ดๆอีกเขารักตัวเองรู้ไหม
เขาจะไม่ทำอะไรเป็ดๆอีกแล้วสุดท้ายแล้วผมก็ได้สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตกลับคืนมาผมสัญญากับตัวเองว่าจะเลิกกะล่อนยกเว้นเหตุการณ์เป็ดๆวันนั้น ใครจะกล้ากินเป็ดจริงๆมีแต่ขวดเปล่าๆไม่มีน้ำเป็ดใครจะกล้ากินเป็ดจริงๆเห็นไหมครับว่าผมเลิกกะล่อนแล้ว <laughs> เลิกกะล่อนจริงๆเลยจบแล้วครับ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับถ้ามีสิ่งมีค่าอยู่กับตัวจงอย่าปล่อยมันไปเพราะคุณจะไม่มีโอกาสได้รู้เลยว่าคุณจะได้ของมีค่าสิ่งนั้นกลับคืนมาอีกหรือเปล่า แล้วผมก็ได้สัญญากับตัวเองจริงๆแล้วว่าผมเนี่ยจะรักษาสิ่งที่มีค่าสิ่งนี้ไว้กับตัวและหัวใจและจะไม่ปล่อยให้มันหลุดมือไปอีกแล้วล่ะครับ ขอให้ทุกท่านสมหวังในความรักเหมือนเราสองคนนะครับรักแบบเป็ดๆสวัสดีครับขอบคุณมากครับ